สวัสดีครับ เพื่อนมนุษย์ทุกท่าน มนุษย์เริ่มเป็นศัตรูกันตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ จากหลักฐานทางโบราณคดีพบว่ามนุษย์นีแอนเดอร์ทัลเมื่อหลายหมื่นปีก่อน นิยมล่าหัวมนุษย์ด้วยกันเพื่อกินเนื้อและสมอง ส่วนในเมืองไทย หลักฐานที่พบที่แหล่งโบราณคดีบ้านโคกคอนอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายปรากฏในหลุมหลุมหนึ่ง อยู่ลึกจากผิวดินไม่ต่ำกว่า2 เมตร มีศพมนุษย์ชายหญิงถูกฝังอยู่นับ10 ศพ ในลักษณะกองสุมรวมกันอย่างไม่เป็นระเบียบบ่งถึงการถูกสังหารหมู่อย่างโหดเหี้ยม มันช่างน่าประหลาด เพราะนักโบราณคดีบอกเราว่า ย้อนไปก่อนหน้านั้น100,000 ปี มนุษย์สมัยหินที่มีอาวุธเพียงหอกไม้เครื่องมือหินกระเทาะหน้าเดียวอันเทอะทะและด้อยประสิทธิภาพ กลับรวมตัวกันล่าสัตว์ขนาดใหญ่เช่นม้าควายป่า ช้างป่าหรือกระทั่งเสือได้อย่างไม่ยากเย็น หรือว่าเมื่อปลอดจากภัยคุกคามที่เหนือกว่า เราต่างก็ละทิ้งมิตรไมตรี แล้วหันมาเป็นศัตรูกัน ประวัติศาสตร์ทั้งยุคโบราณและสมัยใหม่ต่างก็จดจางไว้อย่างชัดเจนถึงห้วงเวลาแห่งการห้ำหั่นประหัตประหารกันอย่างไม่เคยที่จะว่างเว้น สงครามโลกทั้งสองครั้งแสดงให้เห็นถึงความโหดเหี้ยม ที่มนุษย์แต่ละชาติแต่ละภาษากระทำต่อศัตรูของตน โดยไม่ว่าศาสนาหลักธรรมปรัชญาหรือศาสตร์สาขาใดๆก็ตาม ไม่อาจยับยั้งเอาไว้ได้เลย ใกล้ตัวเราเข้ามาอีก ก็คือสิ่งที่เราได้ประจักษ์แจ้งแก่ตาไปแล้วณใจกลางมหานครกรุงเทพ เมื่อเดือนเมษายนและพฤษภาคมที่ผ่านมา ทุกครั้งที่ช่วงเวลาอันมืดมนได้ผ่านพ้นไป จะปรากฏปัญหาใหม่ๆยากๆท้าทายผู้ที่อยู่ร่วมกันให้ขบคิดใคร่ครวญอยู่เสมอ ตั้งแต่ว่า สิ่งที่เรียกว่าความเป็นกลางนั้นน่ะมีอยู่จริงหรือไม่ ปัญหาทางชนชั้นและการต่อสู้ทางชนชั้นจะคลี่คลายไปในทิศทางใด วัฒนธรรมการสยบยอมต่ออำนาจเบื้องบน โดยปราศจากความเชื่อมั่นในพลังของตนเอง จะหมดไปหรือน้อยลงไปได้อย่างไร หรือกระทั่งคำถามสำคัญที่ว่า <coughs> สันติวิธี มีน้ำยาแค่ไหนในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองสังคมและวัฒนธรรมในปัจจุบัน ความรุนแรงและความรู้สึกเป็นศัตรูมาจากข้างนอกหรือข้างในตัวมนุษย์กันแน่ แน่นอนว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาและโดยเฉพาะช่วง3 เดือนหลังจากโศกนาฏกรรมทางการเมืองครั้งสำคัญในเดือนพฤษภาคม 2553 เราได้เห็นว่านักวิชาการสาขาต่างๆพยายามทำงานหนัก เท่าที่ศาสตร์ของตนจะเอื้อให้กระทำได้ นักมนุษยวิทยาพยายามลงพื้นที่ศึกษาเพื่อที่เข้าใจให้ได้ว่า สาเหตุของปัญหาระดับชุมชนคืออะไร นักรัฐศาสตร์พยายามตั้งข้อสงสัยใหม่ๆว่ารัฐควรจะหมายถึงอะไร น่าจะอยู่ตรงไหน ต้องทำหรือไม่ทำอะไรบ้างต่อพลเมือง นักประวัติศาสตร์พยายามประมวลเหตุการณ์ในอดีตเพื่อนำเสนอการเขียนบันทึกหน้าใหม่ที่ถูกต้องและเป็นธรรมแก่ตัวละครทุกตัวในประวัติศาสตร์ คำถามสำคัญที่ควรถูกถามในที่นี้ ก็คือแล้วกวีทำอะไรบ้าง คำตอบต่อคำถามนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องย้อนแย้งและเหนือความคาดหมาย เพราะที่ผ่านมาแม้จนกระทั่งปัจจุบัน เรากลับพบเห็นกวีไทยจำนวนไม่น้อยกลายเป็นผู้เรียกหาและสนับสนุนการก่อความรุนแรงเสียเอง ไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อม กวีในฐานะผู้ประพันธ์ตัวบทก็ย่อมเห็นได้ชัดแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเย็นแต่อย่างใด ที่กวีนิพนธ์บทหนึ่งหนึ่งจะปลุกเร้าอารมณ์ของฝูงชนให้ระอุอ้าวในอุดมการณ์ฝ่ายเดียวกัน แต่ใช่หรือไม่ ว่าณขณะเวลานี้เราน่าจะต้องการกวีนิพนธ์ที่ฝ่าข้ามฝักฝ่ายไปโน้มนำทำความเข้าใจฝ่ายอื่นคนอื่นความคิดอื่นที่แตกต่างไปจากเรา คนอื่นที่กำลังมีแนวโน้มใช้ความรุนแรง คนอื่นที่กดเบียดฝ่ายตรงข้ามให้กลายเป็นอื่น คนอื่นที่กำลังเหยียดผู้ซึ่งคิดต่างให้มีสถานะต่ำกว่าความเป็นมนุษย์ และคนอื่นที่กำลังช่วงชิงการใช้กฎหมายในนัยยะของการปลดปราบข่มขู่และปราศจากความชอบธรรม กวีนิพนธ์แบบเช่นที่เราปรารถนานี้ น่าจะทำงานณขณะเวลาปัจจุบัน คือตอนที่ช่วงเวลาอันมืดมนและรุนแรงเพิ่งผ่านพ้นไป ทำงานในช่วงที่สังคมต้องการการขบคิดใคร่ครวญ เพื่อเพิ่มพูนวุฒิภาวะ สั่งสมความหวังที่จะเห็นสันติภาพบังเกิดขึ้นอย่างถาวร แต่เราต้องไม่ลืมว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้เกิดตัวบทกวีนิพนธ์ขึ้นมาได้ ก็คือกวีผู้ที่จะกระทำการเฉกนี้ได้ อาจจะเป็นต้องทบทวนอาวุธที่ตนใช้ นั่นก็คือวิธีการสร้างสรรค์กวีนิพนธ์เสียใหม่ ใช่หรือไม่ว่า เพื่อที่จะร่วมตอบปัญหาที่ซับซ้อนเต็มไปด้วยเงื่อนไข และมีความเป็นพลวัตสูงเช่น มนุษย์ไม่ใช่ศัตรูของเราจริงหรือ ดังที่กำหนดเป็นหัวข้องานอ่านฟังบทกวีครั้งที่8นี้ เราคงไม่สามารถใช้อาวุธชิ้นเดิมๆได้อีกต่อไป เราอาจต้องคิดค้นวิธีวิทยาทฤษฎีและองค์ความรู้แบบกวีนิพนธ์ขึ้นมาใหม่ เพื่อใช้มันในฐานะเครื่องมืออันเต็มประสิทธิภาพในการสร้างสรรค์ตัวบทที่ทรงพลัง สำหรับภารกิจอันหนักหนาสาหัสเช่นนี้ ถูกแล้วล่ะ เรากำลังหมายถึงตัวบทที่ไปไกล กว่าการอธิบายความจริงเชิงประจักษ์ ตัวบทที่บอกลาการฟูมฟายอยู่กับความสูญเสียตลอดจนมุ่งแต่ก่นประณาม ตัวบทที่ไม่มัวเมาอยู่กับการฝากความหวังในการเปลี่ยนแปลงสังคม ไว้กับผู้อื่น ถ้านักวิชาการรัฐศาสตร์สมัยใหม่เริ่มตั้งคำถามต่อความรุนแรงที่แฝงอยู่ในองค์ความรู้ด้านรัฐศาสตร์กระแสหลัก จนสามารถผลิตงานชิ้นสำคัญสำคัญอย่างเช่นรัฐศาสตร์ไม่ฆ่าออกมาได้ กวีก็พึงตั้งข้อสงสัยต่อคัมภีร์แห่งกวีนิพนธ์บางเล่ม เช่นพระควัตคีตาขุนช้างขุนแผนลิลิตพระลอหรือกระทั่งมหากาพย์รามายณะ แต่จำต้องตระหนักสักทีว่างานของตนนั้นเป็นงานหนัก ที่ไม่สามารถจะมามัวเล่นเกมเก่าๆได้อีกต่อไป กวีนิพนธ์แต่ละบท อาจเป็นได้ทั้งกับดัก และบันได ทั้งต่อตัวกวีผู้ประพันธ์เองและต่อคนอื่นๆเรา กลุ่ม Poet Life และเว็บไซต์ thaipoetsociety.com ปรารถนาที่จะร่วมไปกับท่านทั้งหลาย ในอันที่จะค้นหาแนวคิดหนทาง และวิธีการ ที่ต่อไปอาจสถาปนาขึ้นเป็นศาสตร์แห่งกวีนิพนธ์ ซึ่งจะใช้ต่อยอดไปสู่การสร้างตัวบท ที่เป็นประหนึ่งคำถามและคำตอบใหม่ๆอย่างได้ไม่มีวันสิ้นสุด กับดัก มักหยุดเราไว้กับที่ บันไดต่างหาก ที่จะพาเราออกไปข้างนอก ขอพลังแห่งกวีนิพนธ์ จงอยู่กับท่าน